ดีนะครับ สมาชิกอ่าช่องนุพระนคร นะครับ เอฟ ซี รวยๆเฮงเฮง Channel นะครับวันนี้เราจะไปไหนกันนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามชมกันนะฮะอ่าว่าเราจะไปไหนนะครับไปทำอะไรนะครับอ่า มาดูกันนะครับ วิวสวยมาก นะครับ วิวค่อนข้างที่จะสวยนะครับเดี๋ยวผมจะแพนไปให้ดูนะ อ่า โอเคครับ บรรยากาศวิว นะ ครับวันนี้เราจะไปไหนกันนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันเหลืออีก เก้ากิโลนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหนทางยังอีกยาวไกลนะฮะ ถึงแล้วนะครับอ่า วัดบางพระนะครับ ครับก็สวัสดีนะฮะ สมาชิก อ่าช่องนุพระนครนะครับรวยเฮง Channel นะครับวันนี้ก็มาวัดบางพระนะครับ มากราบ หลวงพ่อเปิ่นนะครับมากราบหลวงพ่อนะฮะด้านหลังนะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าสถานที่ วัด นะครับมีอ่า จุดชมวิวหรือมี หลวงพ่อ บรรยากาศวัดเอ่ยอะไรเอ่ยคนมาเยอะขนาดไหนนะครับวันนี้ เดี๋ยว จะถ่ายให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ก็วันนี้ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ไปต่อ นะครับเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปหาอาจารย์มานะครับ เดี๋ยวไปทำบุญก่อนนะครับไปทำบุญกันก่อนนะอ่าทำบุญกันก่อนที่วัดบางพระนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับพาไปดูพาไปชมภายในวัดกันนะครับไป ด้านในสุดก็จะเป็น หลวงพ่อหิมนะครับเป็นพระอาจารย์ นะครับ นะครับที่ถ่ายทอดวิชาให้กับหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ทำบุญโพเงินโพทองนะครับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ นะครับก็เดี๋ยว คนก็มา พอประมาณนะครับ วันธรรมดาครับวันธรรมดาก็จะเงียบๆนะครับ วันธรรมดาจะเงียบๆนะครับ แล้วก็ตู้นะครับกฐิน นะครับสำหรับใครที่มาทำบุญ เหรียญ นะครับเหรียญกฐินนะครับ สวยเลย นะเอ้ยเป็นกฐินสามัคคีนะครับ ทอดกฐิน นะฮะแล้วก็จะมีการทำบุญนะครับ ทำบุญถวายเสือ ทำบุญถวายเสือ อันนี้ก็จะเป็นอ่า ผ้าไตรจีวรนะครับ คำอธิษฐานการถวายผ้าอาบน้ำฝนนะครับแด่องค์หลวงพ่อเปิ่นองค์ใหญ่ นี่นะครับ แต่ผมเขียนลงไปด้วย ครับเรียบร้อย นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบข้างบนนะครับกราบองค์หลวงพ่อนะครับ นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับวัตถุมงคลนะ วัตถุมงคลหน้าวัดนะครับ ก็จะมี เหรียญนั่งพานหลวงพ่อเปิ่น นะครับ เหรียญบูชาครูนะครับหน้าเสือ นะครับ พระผง เสือมหาอำนาจ อ่าท้าวเวสนะครับแล้วก็เต่า เบี้ยแก้ นะครับตะกรุด นะครับคนก็ ค่อนข้างทยอยกันเข้ามาเยอะนะครับก็เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันนะครับทำบุญกัน สาธุสาธุนะครับ ไปแล้ว นะครับทำบุญ อ่า องค์ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ นะฮะ นะครับมี มีรถนะครับรถเมล์ด้วยนะ คนก็ทยอยเข้ามากันเรื่อยๆนะ คนทยอยเข้ามาเรื่อยๆ อ่ะโอเคครับ ครับแล้วเวลานี้คนก็เริ่มแห่กันมานะครับเที่ยงกว่านะฮะ ศิษยานุศิษย์หลวงพ่อเปิ่น นะครับ คนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ วันนี้ ไม่ดูเลย เที่ยงนะครับเที่ยงนะ ศิษยาศิษยานุศิษย์นะ นะครับคนคนแน่นเลยนะครับ นะ อ่าคนนี่แน่นเลยนี่วันธรรมดานะครับวันนี้วันธรรมดานะเนี่ย วันธรรมดา เลยครับเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปดีกว่าผมหิวน้ำมากเลยตอนเนี้ย เออผมไปหาน้ำไปหาน้ำกินก่อน ด้านด้านในดีกว่าเออไปด้านในดีกว่า ด้านในนะครับนี่จะเป็นร้านสร้อยนะครับร้านสร้อย นะครับร้านสร้อย นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะ นะครับ พายมงคล พายมหามงคล พลายช้างนะครับ นะ มีตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ตำนานเชื่อกันว่าผู้ใดที่ลอดใต้ท้องช้างนะครับจะเป็นการขจัดอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง นะครับ เดี๋ยวเราไปลอดกันนะ นะครับพระราหู สาธุ พระราหูนะครับแห่งวัดบางพระ ค้อน ใหญ่ อ่าค้อนใหญ่ชัยมงคลนะครับจะสูงโอ้โหใหญ่มาก นะครับ แล้วก็พระสังฆจายนะครับ พระสังฆจาย นะครับก็นี่จะเป็นพระฤาษีนะครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับ ก็ ร่มรื่นนะครับร่มรื่นนะครับ พระฤาษี นะครับ พระฤาษีไผ่ศรีสุขนะครับ ปู่ฤาษี พุทธมงคลนะครับก็จะมี อ่า เรียกว่า นะครับฤาษีร้อยแปดเลยนะฮะ จะมีหมดนะครับ อ่า พิธีไหว้ครู นะครับ นี่สวยมากนะครับ ขออนุญาตนะครับ ไหว้พระก่อน นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปสถานที่นะฮะ ให้อาหารปลากันนะครับ ไปดูกันนะครับมีพระแม่ กวนอิมด้วยนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อ เราไปซื้อ อาหารปลามาทำบุญกันดีกว่านะครับ อ่า
ถุงละสิบบาทจ้า ตังใส่บาทได้เลยค่ะ ไม่ตายเจ็บสะ
ไป ไปหาอาหารปลากันดีกว่า แน่นเลย นะครับแน่นเลย
เรือฟรีไปเที่ยวไปชมสินค้าความกันฝั่งนู้นได้นะคะเรือฟรีนะคะ
เราจะแกะแบบ ไวๆเลยแล้วกันเนาะ ไม่ได้เอาขาตั้งมา มา มาดูกันนะฮะ อือ เหลืออีกถุงหนึ่งนะครับเปลี่ยนที่มั่ง ถุงหนึ่งเปลี่ยนที่มั่ง โอ้ยปลาตัวใหญ่มาก ครับ ตัวใหญ่มาก ครับก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะฮะว่างบ สองพัน บาทนะครับผมจะได้อะไร กลับไปนะครับติดไม้ติดมือจาก วัดบางพระนะครับหลวงพ่อเปิ่น นะครับด้วยเงินจำนวน สองพัน บาทนะครับผมจะได้วัตถุมงคลรุ่นไหนกลับไปนะครับรอติดตามชมในช่องนุพระนคร FC นะครับรวยๆเฮง Channel ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า งบ สองพัน เราจะได้อะไรกันมั่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะโอเคบ๊ายบาย สำหรับใครที่เดินทางมาที่วัดบางพระนะครับ อันนี้ พี่เจ้าของร้านนะครับ เปิดมานานยังแห่งนี้
สามสิบปีแล้วครับ
โอ้สามสิบปีแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแท้ท่านหลวงพ่อหมดเลย
พันหลวงพ่อเปิ่นทุกองค์เลย ก็สมเด็จรุ่นแรกกัน บรรจุสัว เหรียญลงยา หน้าเสือนวะรุ่นแรกของวัด เป็นเนื้อนวะ
มีตะกรุดด้วยนะครับ
กุดหน้าผากเสือ
ดำดื้อนี่เท่าไหร่ครับดำดื้อ
สองร้อยแดงเกร้อยหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นข้างบนนะ
ข้างบนนี่ หกร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบแปดร้อยห้าสิบเป็นเป็นรุ่นแรก
เป็นรุ่นแรก ของพระอาจารย์ยาป่ะครับใช่ป่ะ
พระอาจารย์ยา
พระอาจารย์ยา นะครับ ก็ใครที่แวะมานะครับก็จะอยู่ ทางเข้า
หน้าน้ำตก
หน้าน้ำตก อุทยานนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับ วัตถุมงคล อ่า โอเค อืม ก็ อืม โอ้สวยๆองค์ใหญ่ สวยมาก
มีแม่แล้วมีตา มียายอยู่ครอบครัวทุกคน วันข้างหน้ามึงจะหากับคนที่อย่างนี้ที่ไหนวะ ไม่เคยตีไม่เคยจับไม่เคยว่าแล้วก็อย่าง
ลุงมานะนะครับ เปิดแผงทุกวัน
ทุกวันตั้งมาสามสิบปีแล้ว
ทุก สามสิบปี แท้ทันหมด
พัน
แท้ทันหมดนะครับ
ต้องรับประกันที่นี่มันกลัวหรอก
ใคร อ่าอ่าลุงรับประกันเลยนะครับ
อ่า
แท้ทัน ยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มีเหรียญยังไม่มีเหรียญที่โดนใจถ้าใคร อ่าอยากเช่าวัตถุมงคล ของร้าน ของป๋าเนี่ยมีเบอร์ติดต่อไหมป๋า
นี่ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดศูนย์
แปดศูนย์
สองสอง
สองสอง
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสามป๋ามานะนะครับป๋าส่งไปไปรษณีย์ด้วยใช่ไหมรับส่งด้วยไหม
โอ้ผมไม่ได้รับผมไม่มีเวลาไป
อ๋อก็ใครที่อยากมาก็ให้มาที่
ข้างนอก อ่ามาที่วัดนี่เลย
อ่าเข้ามาเข้ามาวัดเนี่ยก็จะ
มาดูกันที่แผงนี่เลย
มาดูวันที่แผงเลยรับประกันแท้ทัน นะครับ ตอนนี้ลมมาแล้วโอเคครับขอบคุณมากครับ
เปียกฝน